สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวขอนแก่นพากินคือเก่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สาวขอนแก่นพากินก็สิมาพากินตำหนวดหมึกจ้า ก่อนอื่นเราไปลงมือตำหนวดหมึกกันก่อนนะจ้าเนาะ มาจ้าพี่น้องมาลงมือตำหนวดหมึกกันจ้า ก่อนอื่นเราก็ตำพริกตำกระเทียมไว้จ้าพอหยาบๆแล้ว เอาน้ำตาลปี๊บด้วยจ้า น้ำตาลปี๊บลงไปตำใส่น้ำตาลปี๊บเล็กน้อยค่ะ ตำให้มันแหลกๆด้วยจ้ะ ให้มันเศร้าจับตัวเป็นก้อน ตำให้มันแหลกๆเข้ากันดีๆจ้า ตามด้วยมะเขือเทศจ้า มะเขือเทศ เปรี้ยว มะเขือเทศส้ม เอาลงไปตำก่อนพี่น้อง ตำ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 ขาดไปได้เด้อจ้ะ ยามตำบักหุ่งนี่ต้องใส่มะเขือเทศเปรี้ยวลงไปมันแซ่บตำตำตำมะนาวจ้ะพี่น้อง มะนาวบีบเลยค่ะ เปรี้ยวๆรสจัดๆมะละกอจัดไปเลยค่ะ โอ้ย มะกอกจ้าว่าพิษ มะกอกจัดไปเลยหนึ่งลูกค่ะน้ำปลาร้าแซ่บปลาร้านัวของเรานะคะ อันนี้ปลาแดกต้มเองนะจ้า สาวขอนแก่นเฮ็ดเองจ้า ต้มไว้กินผุนนะเบื้องน้ำมันแน่พี่น้อง น้ำปลาแดกข้นๆ นิดหน่อย โอเค น้ำปลานิดนึง โอเค ผงนัวค่ะ ผงนัวจ้ะพี่น้อง ปึ๊บ ใส่ไปเลย แซ่บนัว คนจะคน โคเละ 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 คน คน คนให้มันเข้ากัน ซิมจ้ะ รู้สึกว่าขาดน้ำปลาร้านิดนึง โอเค ผงนัวนิดนึง อืม รวดเลยบัดนี้ ปลาหมึกใส่พี่น้อง หนวดหมึกใส่เลยจ้ะ ยาวเลยจ้ะบัดนี้ ปึ๊ด น้ำลายแตกขาแล้ว เอาหอมเปรย์ใส่น้ำด้วยพี่น้อง ดับกลิ่นคาวของอาหารทะเลดีจ้ะหอมเปรย์ โอเคค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟจ้ะ แซ่บมานัวน้ำกันแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้กะมาพ้อกับสาวขอนแก่นพากินคือเก่าเนาะจ้าเนาะมื้อนี้สาวขอนแก่นพากินสิพากิน ตำหนวดหมึกค่ะ ตำหนวดหมึกเน้นๆค่ะยั่วๆเลยจ้า ก่อนอื่นนะจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวขอนแก่นนำแน่เด้อจ้า พร้อมแล้วเราก็ลงมือกินกันจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามาแซ่บมานัวน้ำกันจ้า มื้อนี้คิดอยากกินตำ ตำหนวดหมึก ก็ผักขาพี่น้อง วันไปเห็น ไปตลาด ไปเห็นปลาหมึก เขาเจ้าว่ามันแซ่บกรอบ ลองเอาไปกินเบิ้งพะนะ สาวขอนแก่นก็เลยจัดมาเลยจัดโลนึง มันความเพิ่นวายหรือล่ะพี่น้อง มันบ่หยาบเลยจ้ะอืม พอกินอยู่ อันนี้ซื้อมากกับโลละร้อยสี่สิบบาท รสชาติของมัน ก็สิประมาณ คล้ายๆคือกินหมึกแซ่ด่างนะจ๊ะ ปลาหมึกที่อยู่น้ำไอ้เย็นตาโฟน่ะ เป็นแบบนั้นนะจ๊ะ แซ่บอยู่ เผ็ดเผ็ดจวดจวด มากินน้ำกันเลยจ้าพี่น้อง แซ่บมานวดน้ำกันจ้า มื้อนี้กินข้าวแต่เช้าแล้วสิเด้ รอบบ่ายก็เลยจัด ตำหมึก เช่นเคยผักซีล้อม มากหลายพี่น้อง ชะอม อืม เขากินน้ำกันไปเนาะจ้าพี่น้อง ไปบ่ทันกินข้าวมาได้จ้า กินน้ำกันจ้าพี่น้อง แซ่บนัวแซ่บนัวเขาท่าอยู่จ้า อืม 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 นัวนัวพี่น้องเลย นัวปลาแดก อืม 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 แกงแงงค่ะ นี่ก็ผักเกษตรน้ำ ผักข่านี่ก็กินกับตำหุ่ง ตำนั่นตำนี่นี่ก็แซ่บแซ่บนะพี่น้อง เฮ้ยทั้งกินทั้งไห้ได้บัดนี้ แซ่บหลาย <laughs> อืม ผักน้ำ อืม นัวคักพี่น้องเอ้ย เราเขามาจำ <laughs> บ่ข้าวเลยได้จ้ะปลาหมึก ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ มันจะแสบ จะแสบแต่นัว อืม ค่ำเนาะพี่น้อง แซ่บนัวๆให้ค่ำ อ่า เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนัวนัวปลาแดก อืม เอาละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กับพ่อสำนีก็น่าจ้ะก็สิไปจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจสาวขอนแก่นนำแน่เด้อจ้าลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า